ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในอีเวนต์นะคะของ shu uemura นะคะ วันนี้มาลองรองพื้นตัวใหม่นะคะ ซึ่งก็ได้เป็นสี 734 นะคะ อันนี้ก็คือสีจอกเหลืองๆหน่อยก็คือจะเป็นฝั่งนี้นะ มันจะมีความแบบพอดีผิวแล้วก็เหลืองๆนิดนึงนะคะ ส่วนฝั่งเนี้ยมันจะมีความพอดีผิวแต่ว่าจะมีความแบบ ใกล้ๆกันนะคะ คือ64อะไรอะ644นะคะ เป็นฝั่งนี้นะคะ จริงๆสีมันก็ได้ทั้งสองสีเลยนะ แต่ว่าเราเลือกให้มาออกโทนเหลืองกว่าก็คือเป็น734นะคะ ปกติแล้วใช้เป็น754นะคะ ถ้าเป็นพวก cushion อะไร แต่ว่าอันเนี้ยมันจะผ่องขึ้นแหละ มันจะผ่องขึ้นนิดนึง มันจะดูขาวขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้เราใช้ไม่ได้นะสำหรับสีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูสีแต่ละสีกันนะคะ วิธีการดูสีของเขานะคะ เขาบอกว่าให้เราดูเป็นตรงนี้ ไอ้เลขตัวแรกเนี่ย เลข5เลข7เนี่ยจะให้ดูเป็นสีของตรงนี้นะคะ จะมีความชมพูกับมีความเหลือง เลขน้อยคือออกชมพู เลขเยอะเนี่ยคือจะโทนเหลือง แล้วก็ตัวเลขกลางนะคะ ตัวกลางเนี่ยมันเลข9ก็จะขาว เลข2ก็จะเข้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีแบบสีเข้ม2เลยจะเป็นเข้มนะคะ ตัวสุดท้ายนี่จะเป็นความทึบความหนา ซึ่งเขาบอกว่าไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องตัวสุดท้ายอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็มีวิธีการเลือกที่ดูแบบสีงงมาก ยอมรับว่าสีงงมากจริงๆ แต่ว่า มันก็ไม่ได้เลือกยากขนาดนั้นนะทุกคน เราได้เป็น734แล้วทุกคน ก็คืออย่างที่บอกอะค่ะว่ายังไงก็มาเลือกที่เคาน์เตอร์มันน่าจะแม่นยำสุดนะ เพราะว่ามันแบบต้องมาเทียบหน้าซ้ายขวาต่างๆนะคะ เราก็ได้เป็น734ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะเป็นความแตกต่างระหว่าง644นะคะกับ734จะเห็นว่า734ที่เอาเนี่ยมันจะเข้มกว่าหน่อยนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงบางๆนะคะ แล้วก็คือเขาบอกว่าอันนี้มันก็จะพอดีผิวอะนะ แต่มันแบบดูในกล้องมันดูแบบเหลืองๆเนาะ แต่จริงๆแล้วมันจะออกแดงกว่านิดนึงนะทุกคน ด้วยแสงด้วยอะไรแล้วอะมันจะออกชมพูกว่านิดเดียว แต่นิดเดียวนะคะ ได้อยู่นะ แต่ชอบเหลืองมากกว่า มีความฝอกว่านะคะ BA บอก
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aiwa Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรีวิวรองพื้นอีกแล้วนะ ก็ หลังจากที่ดูไปที่ต้นคลิปนะคะ ก็ได้กลับมานะคะเป็น เบอร์ 734 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาลองใช้ให้ดูกันนะคะสำหรับ 734 นะคะ ก็คือมันค่อนข้างที่จะเหลืองเกินกว่าผิวไปนิดนึง แล้วก็เข้มเกินกว่าผิวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เขาแนะนำเป็นตัว 644 ที่สีอาจจะแบบพอดีผิว แต่ว่ามันจะไม่เหลือง มันจะอมชมพูนิดนึง แล้วก็แบบไม่เหลืองเกินไปอะไรเงี้ย แต่ว่าพอเทียบกันแล้วพี่เอบอกว่า หน้าเราควรจะไปทางสายฝอนะคะ เขาก็เลยบอกว่าให้มันไปฝอๆไปเลยออกเหลืองๆไปเลยดีกว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้คือขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ แต่ว่าสีที่ใช้ได้เนี่ยก็มีอยู่2สีนี้นะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ก็ได้กลับมานะคะ เป็นตัวนี้นะคะ เหมือนขวดน้ำหอมเลยเนาะ ขวดแบบว่าน่ารักอะขวดอันนี้นะคะ ราคา 1,950 บาท นี่ค่ะ ขวดแบบนี้นะคะ สวยมาก คือตั้งไว้เฉยๆก็ดูแบบเก๋แล้วอะนะขวดอย่างนี้เนาะ ฝาเขาก็เป็นแบบ แน่นหนาดีนะคะ มันจะมีเป็นแบบล็อกนี่ตรงนี้ดูล็อกมันดูแบบครึบๆนิดนึงอะดูใช้ได้มากนะคะ ขวดก็เป็นขวดแก้วนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ 35 ml นะคะ ขวดใหญ่อยู่นะคะ คุ้มค่าอ่ะ หัวเป็นหัวปั๊มนะจ๊ะ ปั๊มออกมาให้ดูกัน นี่คือการใช้ครั้งแรกนะคะ นี่ค่ะ เนื้อก็จะประมาณนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเข้มกว่าผิวไปนิดหน่อยนึงแน่นอนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้กันบางๆเนาะ เขาจะใช้กับแปรงของเขา แต่ว่าแปรงราคาสูงมากจริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะใช้กับลองใช้กับนิ้วดู ดูสิ เห็นป่ะ มันจะเหลือแล้วเข้มกว่าผิวเห็นไหม จริงๆผิวว่าควรใช้มากๆคือ 644 เพราะว่าแบบมันจะมีความอมแดงหน่อยๆ แต่ว่าพอเราใช้แล้วเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยของเราอ่ะ มันจะเหมือนกับอมแดงแล้วกลัวแบบตัวจะเหลืองๆอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็ คือมันแบบอยากได้เหลืองกว่า 644 อีกหน่อยนึงนะ แต่ว่าแบบไม่มีอ่ะ เอาดูดิ เข้มอ่ะ ทุกคน ลองให้แล้วนะจ๊ะ ว่าเข้มจ้ะ <laughs> แต่ว่าก็แล้วแต่นะคะ มันแล้วแต่ finish look ที่เราชอบเลยอ่ะ คือให้เขาลองทั้งสองฝั่งแล้วนะ ว่าก็ชอบความเหลือง มากกว่าเนาะ เราแบบใส่แป้งขาวหน่อยเอาก็ได้นะคะ เฮ้ยแต่เข้มจริงอ่ะ ดูสิ อันนี้คือลองใช้นิ้วดูนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะปกปิดนะ แต่ว่าผิวสวยมาก คือรองพื้นหายใจได้อย่างที่เขาบอกเลย คือแบบมันดูไม่ได้ดูหนา มันดูแบบปกปิด แต่ว่า โอเคเลยอะ ความปกปิดสิวตรงนี้ก็ปิดได้แท็บได้เพิ่มได้บิวได้ แต่มันนูนๆหน่อยก็อาจจะปิดยาก อุ้ยผิวสวยอะทุกคนดูดิ ดีดี ประทับใจเนื้อรองพื้นอยู่ค่ะ ถ้าใครแบบไม่อยากให้มัน ไม่ได้ชอบรองพื้นที่มันเข้ม แล้วก็ไม่ได้แบบมีแป้งที่มันเข้มเพื่อที่จะมาตัดกันอะ ก็สีนี้ถือว่าเข้มนะจ๊ะ ถ้าผิวเดียวกัน เดี๋ยวเรามาลองดูว่ากลางวันเขา drop ไหมนะคะ คือถ้ากลางวันไม่ drop ก็ถือว่าโอเค แต่ถ้า drop เนี่ยมันจะ เข้มลงอีกนิดนึง มันก็ไม่ค่อยโอเคนะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง แต่เบื้องต้นคือเนื้อนี่คือแบบประทับใจนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเป็น Beauty Blender นะคะ ดูว่า ใช้ฟองน้ำแล้วเป็นยังไง โอ้ ใช้ฟองน้ำแล้วมันจะเหมือนกับ บางลง อีก ตรงรอยแดงที่ปกปิดก็ อาจจะต้องย้ำหลายทีหน่อย แต่ก็ดีนะ มันก็ได้ความรวดเร็วนะคะ แล้วก็ความนัวๆ แต่ชอบใช้มือมากกว่า มันแน่นดี ผิวมันไม่ดีไง ชอบแน่นๆหน่อย สิ่งที่เกิดขึ้นคือหน้าเราจะไม่ลอยแน่ๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกเลยว่าแบบหน้าเข้มกว่าคอหน่อยนึง แต่เดี๋ยวเราลงแป้งปุ๊บหน้ามันก็จะพอดีนะคะ แต่ว่าเราต้องมาลุ้นอีกทีนึงว่าตอนกลางวันเนี่ยมันจะ drop หรือเปล่านะคะ แบบโดนแดดโดนอะไรอย่างนี้เนาะ เบื้องต้นนะคะ ชอบเนื้อรองพื้นมากๆเลยอะคือมันมีความรู้สึกว่ามันทำให้ผิวดูสวยดูแบบเนียนแบบ ผิวดีอะมันคือมีความปรับผิวเกิดขึ้นให้มันดูผิวดีแบบทั้งๆที่มันลงน้อยๆเองอะอย่างถ้าใช้นิ้วอย่างด้านเนี้ยคือลงนิดเดียวเรารู้สึกเลยว่าผิวมีความเนียนอะเนี่ยคือพอใช้นิ้วลงด้านนี้จะรู้สึกว่ามันจะเหลืองๆหนาๆกว่าเนาะแต่พอใช้ฟองน้ำด้านนี้รู้สึกว่าเขาจะผ่องกว่าหรือเปล่า มันคือแบบเนื้อมันทึบกว่าถ้าเราใช้ ฟองน้ำเนื้อมันจะไม่ทึบเท่าใช้นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราลงแป้งกันดีกว่านะคะซึ่งก็จะใช้เป็นแป้งฝุ่น ถ้ามีความผ่องขึ้นอีก step หนึ่งว่ะ ลงแป้งฝุ่นเสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นว่าหน้าก็แบบมีความผ่องขึ้นอีกนิดนึง นะแล้วเดี๋ยวเราตบไฮไลท์อะไรเอามันก็ น่าจะมีความแบบกระจ่างขึ้นนะคะโอเคเดี๋ยวยังไงไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกับการใช้รองพื้น shu ตัวนี้นะคะก็ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่านางก็พอไปได้อยู่นะไม่ได้แบบว่าเข้มจนเกินไปรู้สึกว่าพอมองหน้าแล้วมันแบบ ไม่ได้หน้าดำอ่ะรู้สึกว่าแบบพอดีนี่คือ4ชั้นแต่ว่าอาจจะต้องมีการเพิ่มไฮไลท์แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เพิ่มไฮไลท์อะไรนะคะเพราะว่าจะรีวิวรองพื้นเนาะก็เลยรู้สึกว่าปล่อยมันไปช่างมันเดี๋ยวเราดูประสิทธิภาพของรองพื้นกันดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะเดี๋ยวกำลังจะออกไปอีเวนต์แล้วนะคะก็เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตให้ดูกันเนาะว่าระหว่างวันเป็นยังไงแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันค่ะ
ด้านนี้ว่าใช้ฟองน้ำด้านนี้ว่าใช้นิ้ว
ด้านนี้สวยกว่า
ด้านนี้แน่นกว่าใช่ปะแสดงว่ารองพื้น
ด้านนี้หลุดตรงนี้หลุดหมดเลย
มันอยู่ที่การใช้นะเพราะว่าการใช้ฟองน้ำอ่ะมันบาง
แต่ว่าด้านนี้ ผิวเดิมไม่เรียบอยู่แล้ว ไม่เรียบเท่าฝั่งนี้หน้าฝั่งนี้ดีกว่าอยู่แล้ว
นี่นะคะอัปเดตนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่อีเวนต์นะคะก็ตอนนี้หน้าฝั่งนี้นะคะจะเป็นหน้าฝั่งที่ใช้ฟองน้ำนะคะก็มีความรู้สึกว่าเขาแบบมีความเผยผิวขึ้นมานะคะมีความหลุดเบาๆนะคะแต่ว่าด้านนี้ที่ใช้นิ้วเนี่ยมันจะมีความเป๊ะกว่าอยู่นะ ดูสิ ประมาณนั้นนะคะโดยรวมก็โอเคนะยังแบบ ไม่ค่อยมันเท่าไหร่นะรู้สึก มีความเงาเงือกๆหน่อยๆนะวันนี้แบบผจญโลกกว้างมากอะแบบเดินนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้นะคะเหงื่อออกอยู่ก็เดี๋ยวกลับบ้านอัปเดตทีนึงนะคะว่าซับมันออกมาจะเป็นยังไง มันหมองปะว่าเจ๊แบบมันเข้มกว่าคอปะ
สีก่อนทาเป็นไงอะ
ก่อนทาก็อย่างเงี้ยแต่เจ๊รู้สึกว่ามันเข้มกว่าคอปะ
ตอนนี้ มันมีเส้นสีเข้มตรงนี้เห็นปะ อ่ะกระจก แต่ผิวเธอเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคือตอนเนี้ย หน้ากับคออะมันเท่ากันจนมาถึงตรงนี้แล้วก็เป็นเส้นขาวลงมา
เราไม่เคยทาลงมาถึงคอนะ
อ๋องั้นก็แสดงว่าเป็นรอยเสื้อยืดคอกลม
ว่าเป็น น่าจะเป็น น่าจะเป็นของวาอยู่แล้ววาทาแค่นี้แหละวาทาแค่กรามเนี่ยแหละไม่เคยลงคอเลยกลัวเสื้อเลอะ
อ๋อถ้าอย่างนั้น คราวนี้สีโอเคป่ะสีพอดี
สี ที่ได้มาเข้มกว่าผิวหน่อยนึงแต่ว่าพอลงแบบต้องดูฝั่งเนี้ยอะฝั่งนี้แน่นกว่า เข้มกว่าผิวหน่อยนึงจะมีอีกตัวนึงจะอมแดงกว่านี้แต่ว่าไม่ได้เอาอันนั้นมาเขากลัวว่าพอถึงในระหว่างวันแล้วหน้าว่าชอบแดงแล้วมันจะแดงหนักแต่เนี้ยเหลืองเนี้ยเหลืองมาก
เชื่อว่ามันให้การปกปิดที่ค่อนข้างน้อยแต่ให้ผิวที่เป็นธรรมชาติ
ใช่มันหายใจได้ไงรองพื้นหายใจได้
อืม
แต่ก็ไม่หมองนะเพราะมันจะมีความหน้าเข้มกว่าคอนิดนึงตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะ โอเค
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือ สี่ทุ่มสิบสาม นะคะ ก็ แต่งหน้าตอนประมาณเที่ยง ได้นะคะ เที่ยงประมาณนั้นนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ 9 ชั่วโมงได้โดยประมาณนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ รู้สึกเลยว่าหน้ามีความเหนื่อยล้าพอสมควรนะคะ หลังจากที่ผ่านมานานมากแล้วก็ไม่ได้ซับมันอะไรเลยนะคะ ตอนนี้หน้าดูมีความมันเกิดขึ้นนะคะ จะเห็นชัดเจนว่าจะมีความมันช่วง T-zone นะคะ หลังจากที่ผ่านมา 9 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะมาซับมันกัน เริ่มที่จมูกนะคะ ความมันเกิดขึ้นค่อนข้างมากนะคะ ถือว่ามันประมาณนึงเลยนะคะ ซึ่งประมาณ 3-4 ชั่วโมงแรกเนี่ย จะยังไม่รู้สึกถึงความมันขนาดนี้นะคะ หลังจากที่ผ่านมาสักพักเนี่ยจะรู้สึกว่าเขามันขึ้น แต่พอซับออกมาแล้วก็ถือว่าโอเคนะคะ ไม่มีรองพื้นติดออกมาเท่าไหร่ อ่ะ ตรงนี้มีหน่อยนึง ตรงข้างๆตรงนี้นะคะ รู้สึก มีอยู่หน่อยนึงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลองเช็ดหน้าแก้ม ตรงนี้ออกไป ตรงแถวเนี้ยรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยมี ความมันเลย แต่จะมีตรงช่วงหน้าแก้มแล้วก็ข้างๆจมูกนะคะ หลังจากซับแล้วผิวดีมากอะ รู้สึกว่าผิวกลับมาดีมากๆเลยนะคะ คือจะต้องซับมันในระหว่างนิดนึงเนาะ ร่องจมูกก็มีความมัน ประมาณนึงนะคะ ตรงหน้าผากตรงนี้ก็มันหน่อย อ่ะ ตรงหน้าผากก็มีความมันพอสมควรนะคะ ก็คือมันทีโซนค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว ไปกันที่หน้าผาก หน้าผากก็มันชัดเจนมากนะคะ 3-4 ชั่วโมงแรกจะยังไม่ค่อยมันเท่าไหร่ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยก็คือ ค่อนข้างมันอะ รู้สึกว่าจะมันประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงหลังนี่แหละที่รู้สึกมันขึ้นนะคะ ก็น่าจะอยู่ ได้ประมาณสัก 4 ชั่วโมงอะ เนี่ยหลังจากซับแล้วรู้สึกโอเคนะคะ กับเนื้อรองพื้นคือใช้ได้มากๆเลยหลังจากซับแล้วคือแบบ มันผิวกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นผิวที่เป็นผิวแห้งสำหรับวานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะแห้งนะคะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ส่วน ผิวตรงนี้สิวนี่คือใหญ่มากเมื่อเช้ายังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยใช่ปะคือพอโดนเจาะแล้วอะเดี๋ยวล้างหน้าก่อนแล้วค่อยเจาะ นะ ก็วันนี้นะคะ เท่าที่เห็นเหมือนไปเมื่อตอน บ่ายๆเย็นๆนะคะ ก็คือฝั่งเนี้ยความปกปิดมันค่อนข้างหายไปนะคะ เพราะว่าฝั่งเนี้ยเราใช้เป็นฟองน้ำนั่นเองนะคะ เพราะมันฟองน้ำทำให้ทุกอย่างบางลงอะวามีความรู้สึกว่าเราควรที่จะใช้จริงๆมันมีแปรงของเขาเนอะของชูเขาจะมีแปรงของเขาที่เป็นเหมือนที่จับประมาณเนี้ยของเขาน่าจะใช้แปรงของเขาก็น่าจะโอเคนะคะ แต่ว่าลองใช้มือว่าชอบการใช้มือนะว่าลงด้วยมือนะโอเคมากๆเลยนะคะสำหรับที่ลงเมื่อเช้าแล้วก็มีความปกปิดค่อนข้างดีกว่า ตัวนี้ว่ามีความรู้สึกว่าใช้แปรงก็น่าจะดีเพราะการใช้แปรงก็จะหนากว่าใช้ฟองน้ำหน่อยหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็โอเคนะคะ ก็คือเป็นรองพื้นที่แบบหายใจได้จริงๆนะคือเหมือนประมาณว่ามันไม่ได้มีเนื้อที่หนาหนักอะไรขนาดนั้นนะถึงแบบพอลงแบบปกปิดหน่อยก็ยังรู้สึกว่าผิวดี แล้วก็ดูเป็นผิวเราอยู่ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองใส่หน้ากากหรืออะไรยังไงเลยนะคะ ก็ค่อนข้างประทับใจอะไรพูดในเรื่องของความ drop ก่อนนะ คือก่อนที่ว่าจะเริ่มใช้เนี่ยคือตอนที่ว่าลงครั้งแรกเนี่ยคือหน้าข้างบนเนี่ยมันก็จะเข้มกว่าตรงนี้นิดนึงอยู่แล้วเนอะก็ เรารู้สึกว่าตรงนี้เราเหลืองเลยไม่ได้เอา644มาในขณะที่ว่าอยู่ในระหว่างวันนี้นะคะแล้วก็มีลงรูปใน IG มีคนถามใน IG ว่าอ้าวในเมื่อ644อ่ะมันเข้าผิวมากกว่าแล้วทำไมถึงเอา734ก็ตอบในคลิปนี้เลยแล้วกันนะคะว่า734เนี่ยมันเป็นสีที่ออกเหลืองแล้ว644เนี่ยมันจะเป็นสีที่อยู่ตรงกลางระหว่างเหลืองกับชมพูแต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันค่อนไปทางชมพูมากกว่าว่าก็เลยรู้สึกว่าถ้าในระหว่างวันว่าเกิดมีประมาณนี้สิวแดงขึ้นมาหรือว่าโดนแดดอะไรเงี้ยผิวว่าจะแบบเบิร์นนิดๆแล้วออกแบบดำหน่อยๆนะออกปะคือผิวเราจะรู้ว่าเราโดนแดดจะเป็นประมาณนั้นถ้าเราโดนแดดแล้วเนี่ยแล้วผิวเราทารองพื้นที่มันอมชมพูอะมีความรู้สึกว่าหน้าเราอาจจะแดงคือหน้าแดงอะมันเข้ากับผิวอยู่แล้วล่ะมันแบบนัวอยู่แล้วใช่ปะแต่ตรงนี้เราไม่ได้แดงด้วยแล้วเราเป็นคนชอบใส่เสื้อประมาณนี้มีความแบบเปิดไหล่นิดนึงเพื่อจะให้ดูแบบช่วงนี้ไม่ตันอะไรเงี้ยเนาะมันก็จะแดงแล้วเหลืองเนี่ยตรงเนี้ยนึกออกปะมันก็เลยจะแบบว่าเราเลือกเหลืองมาดีกว่าน่าจะรอดกว่านะคะแล้วเราก็ไปใช้เป็นไฮไลท์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพิ่มแทนดีกว่ามันก็จะรอดอันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวนะคะคนอื่นอาจจะใช้เป็น644ถ้าสีผิวเดียวกันอาจใช้เป็น644แล้วดีกว่าก็ได้เป็นรองพื้นที่อยากให้ไปลองเพราะว่า1คนสามารถมีสีที่พอดีกับผิวได้ถึง 2-3 เฉดสีด้วยกันสำหรับ Shu ตัวนี้นะคะถ้าจะถามว่าวาแนะนำไหมนะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้นะคะ Shu Unlimited นะคะวาก็มีความรู้สึกว่าคนที่ ชอบผิวที่มันดูแบบว่า เป็นธรรมชาติแต่มีความปกปิดอยู่นะคะ ถ้าเป็นเลือกจะเลือกว่ารองพื้นใหม่ในช่วงนี้อะไรเงี้ยก็ซื้อได้นะคะ เพราะว่า 1 คืออันแรกคือดีไซน์สวยมาก 2 คือเนื้อดีมากนะคะ 3 คือลงด้วยนิ้วง่ายๆ ก็ยังถือว่าสวยอยู่ 4 ก็คือสามารถเลือกสีผิวที่แบบค่อนข้างเป๊ะกับเราได้เลยนะคะ แต่ในเรื่องของความมันความอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ที่ผิวเราด้วยนะคะ เพราะว่าผิวคนเราเนี่ยไม่เหมือนกัน แล้วสภาพอากาศเปลี่ยนปุ๊บมันก็ไม่เหมือนกันนะ อย่างตอนเนี้ยถ้าเกิดเราลงสกินแคร์ไม่ดีอย่างเงี้ย มันก็อาจจะแบบว่ามีความหลุด มีความลอก มีความเป็นคราบได้ แต่ถ้าเราลงสกินแคร์ดีอะรองพื้นอะไรมันก็ลงมันก็ดีเนอะปะคือเราจะต้องลองอยากให้ถ้าสนใจคือสนใจ เฮ้ย เบื้องต้นคือเนื้อดีจริง สีโอเคนะคะ ราคาก็ประมาณหนึ่งดีไซน์ดี 35 ml ถือว่าราคาดีนะคะสำหรับรองพื้น ก็ไปลองก่อน ลองแล้วก็กลับบ้านไม่ต้องซื้อ ห้ามซื้อ แล้วก็ค่อยมานั่งพิจารณาว่าฉันชอบไหมอะไรอย่างนั้นดีกว่านะคะ คืออยากให้เป็นอย่างนั้นในการซื้อรองพื้น อยากให้ทุกคนแบบไม่ต้องกลัว BA คือเมื่อก่อนเคยกลัวเหมือนกัน อย่าคิดว่าเฮ้ยเป็นบล็อกเกอร์ แต่บล็อกเกอร์ก็ใช้ชีวิตปกติเราไม่ได้สวยเราไม่ได้ดังเนอะออกปะเราเข้าไปแล้วก็เป็นคนปกติมากๆที่เขาไม่มีใครจำได้เหมือนกัน เราก็เข้าไปลองแล้วเราก็กลับบ้าน คือเป็นอย่างนี้บ่อยมาก ถ้าใน Sephora มีหน้าสดไปเลยแล้วก็เข้า Sephora นะคะ แต่ว่า Shu ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหรือเปล่า คือของใหม่ๆอาจจะต้องไปดูที่เคาน์เตอร์นะ ก็อยากให้ลองจริงๆ เพราะว่าตัวเนี้ยเนื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยวาประทับใจ แต่เรื่องสีเนี่ยอาจจะต้องไปดูอีกทีนึงนะคะ แล้วก็เรื่องหลุดไม่หลุดอย่างวันเนี้ยก็มีความฝั่งเนี้ยไม่หลุดเป๊ะมาก แต่ฝั่งนี้หลุดนิดหน่อยนะคะ อยู่ที่วิธีการลงหรืออะไรอย่างนี้ด้วยนะจ๊ะ สรุปรองพื้นอันนี้นะคะ ก็ซื้อได้นะคะ แนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบให้รองพื้นเนื้อประมาณนี้นะคะ ถ้าใครผิวดีๆอยู่แล้วสวยเป๊ะเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครผิวไม่ดีก็สามารถบิวได้แล้วก็ปกปิดได้นะคะอ่ะหวังว่าน่าจะพอประโยชน์กับคนที่สนใจรองพื้นตัวนี้อยู่นะจ๊ะ วันนี้ก็มาพูดให้ฟังกันคร่าวๆนะคะคร่าวๆไหมไม่รู้แต่ว่าคลิปดูน่าจะยาวนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ